สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ สวัสดีวันที่ แปด เดือน แปด วันนี้วันอังคารที่ แปด เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันดีดีเฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนนะครับ เป็นวันดีวันแห่งความสุขนะครับ ความสมหวังนะครับ มา มาเติมพลังกันตอนเช้า วันนี้เปลี่ยนเมนูบ้างนะครับ เป็นอะไรไปดูกัน กาแฟนะครับ นี้ดื่มกาแฟกับขนมปังนะครับ เบาๆหน่อย ก็เป็นอาหารเป็นข้าว เหมือนกับเป็นอาหารเช้าเนาะ อาหารเช้าได้นะครับ กาแฟกับขนมปังนะครับ แต่ต้องเติมพลังนะครับ ตอนเช้าต้องหาอะไรเติมกันนะ เพิ่มพลังแล้วก็ไปสู้งานกันต่อไปนะครับ มาส่งกำลังใจ มาครับมาครับ มาดื่มกาแฟด้วยกันครับทุกคน มาเพิ่มพลังเนาะ สู้ๆกันต่อไปครับ สวัสดีครับ